ใครที่เกิดราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีกัน แล้วก็ราศี กุมทั้งสี่ราศีนี้นะครับ ฟังให้ดีเลยก่อนอื่นช่วยผมกดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้ผมสักนิดหนึ่งเอาละครับใครเกิดสี่ราศีนี้ผมบอกให้เลยว่าช่วงนี้คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่หายไปนะครับไม่ว่าอะไรที่คุณเคยทำหายไปหรือที่หายไปจากตัวคุณนานแล้วนะครับหรือเพิ่งหายก็ได้คุณจะได้กลับมาพบเจอคุณจะได้เจอมันนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุก็ได้นะครับเป็นอะไรที่คุณทำหายไปหรือจะเป็นคนก็ได้ที่หายสาบสูญจากคุณไปนานแล้วคุณนึกถึงเขาก็เป็นไปได้นะฮะช่วงนี้คุณจะได้พบเจอกับเขาพบเจอกับสิ่งที่หายไปและการพบเจอครั้งนี้ถือว่าคุณจะดีใจมากๆคุณจะแฮปปี้คุณจะดีใจกับสิ่งที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะครับเรื่องราวดีๆอย่างนี้คนทั้งสี่ราศีนี้